จุดเริ่มต้นต้องปลอดภัย
วันนี้คุณอยู่กับหนุ่มครับ ผมพาคุณมาดูคลิปสนาม
ถ้าดมที่ตัวกลิ่นสารระเหยนอกเหนือจากกลิ่นคาวของตัวปลาเนี่ยแสดงว่าปนเปื้อนคราบน้ำมัน
เชียงรายแด อเวน
คืออธิบดีประมงพยายามจะบอกว่า
ครับ
ประมาณ
<laughs>
สาเหตุของ
ระยะทางจนถึงยูเทิร์นตรงนี้นะครับ สอง กิโลเมตรพอดีเลยครับ ยินดีต้อนรับนักซิ่งทุกท่านครับ ที่นี่เชียงรายไทยแลนด์
นี้ที่เป็นภาพในภาพ